อาจารย์จะพาไปจีบสาวลาวสาวลาวคักๆเด้อเมื่อนั้นพี่น้องงวดนี้
สาวลาวคักๆ
ครับสาวลาวคักๆสาวลาวครับเต็มๆเลย
โอ้หมู่บ้านหมู่บ้านมันสุกคือ คือเข้าเต็มเข้าตัวเน้นพร้อม
เข้าตัวเน้น <laughs> เข้าตัวกลับ
เข้าตัวเน้นอยู่แต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ มันออกสี่หนึ่งลาง
สะ สาวลาวคักๆลาวพัฒนาในแนวทางการแสวงโชคลาภเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่หรือว่า
อืมเข้า
เอฟ ซี เก่าๆหรือว่าคนที่ชอบอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
คนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะเราเสนอเป็นแค่แนวทางตามเลขกำลังวันและเลขคำนวณเลขสูตร
อืม
อ่าสาวลาวพัฒนาคักๆแล้วก็วิธีวิธีเราแทงวิธีเราซื้อเนาะควรรู้วิธีก่อน
โอ้ตัวครับผมอันหนึ่งสี่ที่มันออกมือมือขึ้นนี่มาครับอาจารย์โอ้
ก่อนอื่น อ่า หนึ่งสี่งวดวันวันที่สามวันศุกร์
มันมันออก มันโอ้มันสุกร์
วันศุกร์
มันออกสี่หนึ่งเนาะล่างเนาะ
อืม สมมติวิธีซื้อนะง่ายๆแบบนี้นี่
ครับผม
วลอย่าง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 แนวทางหรือว่าอาจารย์ท่านใดให้ก็แล้วแต่ วลแปดเรารูดแปดแล้วนี่เกี่ยวกับแปดนี่เราเราอย่าเพิ่งมอง ให้เราไปมองตัวที่เขากันก่อน
ครับผม
นี่ไม่เกี่ยวกับแปดมีหนึ่งสี่เก้าสี่เจ็ดสี่เราเน้นพวกนี้ก่อนพอเน้นพอแล้วเราค่อยมาเจาะตัวตัวที่เกี่ยวกับแปด
ครับผม
ถ้าเราไม่วลแปด เราเลือกวลหนึ่งหรือสี่ เราค่อยมาเน้นเราสองตัวพวกนี้ นี่วิธีซื้อเด้
ครับผม
วิธีวิธีซื้อวิธีวิธีคนคนเขาฉลาด
ครับผม
คันเขาวิ่งรูดแปดแล้วคันเขามาเน้นตัวนี้เงินเขาก็มาตรงนี้ก็จะได้เพิ่มถ้าออกนะ
ครับผม
ถ้าถ้าบ่ออกตัวเจาะตัวนี้ก็ได้รูดแปดอยู่แล้ว
ครับผม
เราสิ่งเรานี่ก็ ก็เขาก็บ่ได้เน้น ถ้าเขาวิ่งรูดแปดปุ๊บเขามาเน้นเราสามคู่นี่เนาะเนาะนี่คือวิธีซื้อเด้
ครับผม
ครับ อ่าคันเขาวิ่งรูดสี่เขาจังมาเอาแปดห้าแปดหก คันเขาวิ่งรูดเก้าเขาก็มาบ่เกี่ยวกับเก้านี่เขาจังมาเอาพวกนี้ เป็นวิธีวิวิธีซื้อนะววิธีวิธีคนแทง
ครับผม
วิธีที่เราจะได้เน้นเนี่ยอย่างเมื่อวานอาจารย์ให้วิ่งรูดแปดอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่ามาเน้นหนึ่งสี่เก้าสี่เจ็ดสี่ตามใจชอบเพราะว่าอันนี้มันมีแปดอยู่แล้วเห็นไหม
ครับผม
อันนี้มีแปดอยู่แล้วแล้วเราเอาพวกนี้เราค่อยหันมามองตัวพวกนี้ หรือว่าเราไม่ไม่ได้รูดเราก็เจาะตามตามที่เราชอบนี่คือวิธีเนาะเป็นแนวทาง
อืม ครับผม
อย่างอย่างเลขกำลังวันเนี่ยเอาอย่างเมื่อวานวันศุกร์เนาะ วันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดให้เอาหนึ่งตัวไทยไหมหนึ่งมาก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งเห็นไหม เนี่ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งมา แล้วสองล่ะสองก็มาศูนย์สองนี่มาหนึ่งศูนย์สองด้วยซ้ำไปนี่เห็นบ่นี่
ครับผม
กำลังวันนี่เผลอไม่ได้นะกำลังวันนี่ อืม สำหรับเลข นี่จับบินเลยรวมสามสาวน้อย หุ้นแล้วก็สาวลาวพัฒนาแล้วก็ ตั้งแต่สาวญี่ปุ่นนี่เคอิยันสาวดอยสอยดาวอ่า
ครับผมโอ้
สาวดอยสอยดาว
เลขกำลังวันของฮานอยอันบ่เนี่ยจ้ะ
อืม ทั่วโลก
รวมทั่วโลก
ไทยความ
ไทยพร้อมอืม
อืม เนี่ยไทยวันที่
อันนี้อันนี้มาตลอดบ่จ้ะ
อันนี้บ่
ที่เขามาตลอดบ่
ก็คิดว่าตลอดนะ
ครับผม
มันก็ไม่พลาดนะสำหรับเลขกำลังวันนี่ก็ก็มีเข้าไปร้อยมั่งสิบมั่งหน่วยมั่ง
ครับผม
อย่างวันจันทร์นี่ได้เห็นว่าจ้ะ วันจันทร์เนี่ย ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้านี่มาบ่อยตลอดอ่า
อืม
เนี่ยวันจันทร์เนี่ย ก็อย่าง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 วันวันพุธที่แล้วนี่ก็หนึ่งเก้าหกก็เห็นว่าหนึ่งกับมาเห็นว่าเนี่ย สำคัญนะมาตัวหนึ่งนะ
ครับผม
หนึ่งเก้าหกเลขกำลังวันนี่อันนี้อันนี้จับแล้วแต่เราชอบเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าสาวน้อยสาวลาวเนี่ย ค่อนข้างที่บ่อยนี่สาวลาววันพุธนี่ก็สองเห็นบ่นี่สองกับมา ลาววันพุธเก้าหนึ่งเห็นบ่หนึ่งมาเนาะ
ครับผม
เนี่ย ลาววันจันทร์ก็เก้าหกเห็นบ่เก้ามาเห็นบ่นี่ เนี่ย มานี่หมู่บ้านนี่ก็หนึ่งเห็นบ่หนึ่งมาสี่หนึ่งเห็นบ่นี่รูด เราจับได้ในเลขกำลังวันเมื่อนี้สามสาวน้อยวันเสาร์ เน้นไปที่เลขศูนย์ก็เลขหนึ่งชอบคือตัวท้ายคือศูนย์จับใส่เลยศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าแปดแปด
โอ
วิ่ง้รูดห้ากับศูนย์ เนี่ยหรือว่าจะวันวันเสาร์วันเสาร์ก็เจ็ดก็เจ็ดมาใส่เจ็ดศูนย์นี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดอย่างเงี้ยลักษณะคนจิต
ครับผม
อ่า เนี่ยคือวินรวมหวยหุ้นลาวหน่อยทกสออมสินสาวไทย นี่สาวลาวคักๆหมู่บ้านเนาะมาเบิ่งของงวดนี้วันที่หกเนาะ
ครับ
ครับผมอืม
ลาววันจันทร์สาวลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่หกนี่ก็แตกไปเนาะชื่นใจ
วันจันทร์ที่หก
เอาเบิ่งลาววันจันทร์ สาวลาวคักๆเฮากีบสาวไทยยากเฮาไปกีบสาวต่างประเทศพี่น้อง
ครับผม
อ่าเอาจีบสาวต่างประเทศเพราะเฮาเป็นคนรูปหล่อ
ครับผม
อ่าสาวๆก็ไปจีบหนุ่มลาวหนุ่มลาวนี่ใส่ซื่อเด้เนาะ
ครับผม
ซื่อบริสุทธิ์ ลาวพัฒนาแต่ไทยกำลังพัฒนา <laughs> ลาวก็พัฒนา <laughs> แม่นว่าลาวก็คักเด้อพี่น้องหรือจะเอาไปทั้งสามลาวลาวนี่มีแต่เช้าจนฮอดจนฮอดหาทุ่มบ่เด้แต่ว่าอันนี้ลาวพัฒนาเนาะ
ลาวพัฒนาคือรอบเดียว
เออลาวพัฒนารอบเดียว อาจารย์ให้ไปที่หก กับเจ็ดวันจันทร์เนาะ วันจันทร์กำลังวันสิบห้าก็มีสามห้าสามหกห้าเจ็ด
ครับผม
เนี่ยสามหกห้าเจ็ด อันนี้แนวทางสาวลาวพัฒนาก็เน้นไปที่วิ่งรูดเจ็ด
ครับ
ครับผม
ทีนี้ลักษณะในการผู้แสวงโชคลาภหรือในการซื้อเนาะในเมื่อวิ่งรูดเจ็ดแล้วนี่ให้ ตัวนี้ห้าเจ็ดกับสามเจ็ดนี่เอาออกมาก่อนสามห้าเจ็ดนี่เอาออกมาก่อนเพราะวิ่งรูดเจ็ด
ครับผม
พอวิ่งรูดเจ็ดแล้วเราต้องไปหันมองตัวไหนหันไปมองตัวที่ติดหกกับติดห้า
ครับติดหกกับที่ห้า
มันจะมีตัวเด่นอยู่คือห้าหกกับสามห้าสามหกเห็นไหม เนี่ยดูดูลักษณะการซื้อนี่นี่ ถ้าวิ่งรูดแปดเราก็ต้องมาหนึ่งสี่เก้าสี่เจ็ดสี่ก่อน
ครับผม
แล้วเราค่อยมาเจาะตัว ตัวตัวนี้ นี่เหมือนกันถ้าเราวิ่งรูดนะ อ่างวดวันจันทร์ถ้าเราวิ่งรูดหกหรือเจ็ดถ้าเรารูดหก เกี่ยวกับตัวหกเราเราเราอย่าเพิ่งดูเรามาดูเกี่ยวกับห้ากับเจ็ดสามเจ็ด สามห้าเนี่ย
ครับผม
สามตัวเน้นๆเลยถ้าเรารูดหกนะเราจะได้สามตัวเน้นคือสามห้าห้าเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็สามตัวปกติแต่ถ้าเรารูดเจ็ดเรางดไว้เลยนี่หกเจ็ด ห้าเจ็ดสามเจ็ดเอาไว้ก่อน เรามาฟาดนี่เลยสามห้าสามหกห้าหก
ครับผม
เข้าใจในการซื้อเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเหลือจากพวกนี้เราค่อยมาเต็งเอาตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวเด่นเข้าใจว่า
ครับ
ครับผม
อ่าก็แล้วอยู่ที่ผู้ที่ชอบอาจคิดว่าจะเบิ้ลถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวสามสาม เจ็ดเจ็ดนี่คือตัวเด่นห้าห้าหกนี่ตัวรอง ก็มีสำนีของอาจารย์สี่ตัวสามหกห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง ชุดสี่ตัวเด้สามหกห้าเจ็ดมีไม่เยอะหรอกถ้าเราถ้าเราซื้อเป็นมันจะไม่เยอะ
ครับผม
อ่าถ้าเขาวิ่งหลุดตัวหนึ่งแล้วปุ๊บนี่เขาวิ่งหลุดเจ็ดแล้วเขากะ สามเจ็ดห้าเจ็ดเขาเขาบ่ทันบ่ทันนี่ไปเบิ่งมันละเขามาเบิ่งสามห้าห้าหกกับสามหกพอ
ครับผม
นี่คือวิธีวิธีการ
ครับ
คันเขาวิ่งหลุดหกเกี่ยวกับหกนี่เขางดเอาไว้เขาก็มาเน้นเอาห้าเจ็ดสามเจ็ดสามห้า
ครับผม
น่านี่ง่ายๆ ชุดสี่ตัวสามหกห้าเจ็ดชุดสี่ตัวเมื่อวานนี่แตกได้สี่หนึ่งสี่หนึ่งแปดห้าเห็นว่า
ครับผม
ซื้อชุดโต๊ะสี่ตัวก็ยังได้ตั้งพันกว่าบาทชุดโต๊ะสี่ตัวนี้ชุดละร้อยยี่สิบเนาะ
อืม
ชุดชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่ร้อยยี่สิบ ซื้อไปสี่หนึ่งแปดห้านี่ออกหนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งเนี่ยได้แล้วนี่จะออกกลับกันก็ได้หมดเพราะว่าชุดชุดสี่ตัวจะมีโต๊ะไง โต๊ะสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวบนสองตัวท้ายชุดโต๊ะอ่าเขาเรียกว่าชุดสี่ตัว
ครับผม
ครับ
อ่าคันถึงแล้ววันที่หนึ่งตรงกับเจ็ดแสน
อืม
อ่าบาทละเจ็ดพันนะเนี่ย บาทละเจ็ดพันนะเนี่ยชุดสี่ตัวนี่นี่เนี่ย
อืมบาทละเจ็ดพัน
แล้ว เออวันนี้มีมีมีชุดเดียวด้วยสามหกห้าเจ็ดของของวันศุกร์ของวันจันทร์เนาะวันจันทร์
ครับวันจันทร์
ของวันจันทร์
วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์วันที่หกอ่าสาวเราครับวันจันทร์
ครับ
เนี่ยอาจารย์ก็มีแนวทางจะเดินต่อเนื่องอีกไหม <laughs> รู้สึกว่าเนาะเข้าตลอด
อืม ครับ อืม
<laughs> เข้าตลอด
ครับต้องใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ
ก็เป็นแนวทางดีๆมาฝากกัน
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี
เอาพิจารณาเป็นแนวทางเด้อให้เฮงๆรวยๆอืม
อ่าเอาซุ่มน้ำ อาจารย์เพิ่นเตรียมสีไว้นั่นแหละครับ สามหกห้าเจ็ด ก็มีห้าเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสามห้าเจ็ดนะครับเนาะเลขเป่าก็มีสามสามกับเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวตัวเด่น ครับ ลาวพัฒนา
ถ้าถ้าใครชอบเลขกำลังวันสิบห้าเนาะ สิบห้านี่ห้านี่ต้องมาแน่ล่ะ ถ้าห้ามาก็มีอยู่สองคู่
ครับผม
ครับ
สามห้าห้าเจ็ด
ครับ
เพราะว่ากำลังวันจะไม่ค่อยหลุดนะกำลังวันสิบห้านี่วันจันทร์นี่
อืม
กำลังวันสิบห้านี่ห้าจะไม่ค่อยหลุดนะ
ครับผม
หรือจะจับใส่นี้ก็ได้ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดอ้าวมีอยู่นี่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าสามก็มี
ครับ
ห้าสามก็มี
เนี่ยอ้าวชนอีกชนสูตร
อืม
ครับผม
อีกเนี่ยนะ
ครับ
ชนสูตรกำลังวันอีกเนี่ย ไม่มีแต่เลขเก้า
ครับผม
ครับ
เออไม่มีแต่เลขเก้านี่โอเคอยู่นี่เอาก็พิจารณาเอาเนาะ
อ่ะครับผม
ครับผมครับผมอ่า
พิจารณาไปจีบสาวเล่าวกันมา
อืม
หมัดหมัดไม่ไหมแล้วพี่น้องส้ม
อ่า
วันที่หกมิถุนายนนะครับ สาวลาวคักคักสาวลาวพัฒนากัน
วันจันทร์นะครับเนาะ
กับกราบนมัสการครับผม
อ่าให้เรื่อยๆเด้อพิจารณาให้เรื่อยๆให้เรื่อยๆ
ครับ ครับผมครับผม ครับ